สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้อ่า ทุ่มครึ่งนะครับตอนนี้ พี่น้องกำลังลังเข้ามาครับผม อาจจะเกือบติดขี้ดินนิดหน่อยนะครับแต่ก็ ม่วนคือเก่าครับพี่น้องครับ พี่น้องกำลังเดินทางมาครับหลายหม่องหลายบ่อน มาตุ้มมาโฮมกันมื้อนี้ม่วนนำกันครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับเต็มวงเต็มโชว์ ตอนนี้พี่สอทะเบียนก็มาแล้วนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พ่อการสวัสดีครับ
สุดยอด มาไกลไหมวันนี้
วิ่งมาแต่ ประมาณเกือบ สองร้อยครับร้อยกว่าโล
โอ้สาวกาฬสินธุ์ก็มาแล้วครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะสองชั่วโมงครึ่ง
สาวกาฬสินธุ์บ่สิ้นหวังครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เวรเช้าค่ะก็ดูเสร็จก็ไปขึ้นเวร
อ๋อสุดยอดมันสุดยอด
พ่อการจะไปบ้านอีหลาเมื่อไหร่
โอ้
ใกล้ๆ
โอเค
เข้าห้องน้ำฟรีด้วยวันเนี้ย
โอเค
อ่าย่างได้ตลอดงาน
เฮ็ดจั่งใดผูกคอบ่
ผูกคอ <laughs> คือหมาเนี่ย
ไปใส่ให้แหน่ อืมว่าแต่เป็นหมา
<laughs> ผูกคอคือหมา
ไปไปวิบิ๊ก
นะ โอเค thank you
แมน ก็เอาจากอันฟาน ผมเอามาสิบสาม
อันเดียวก็พอ
นะ
ครับพี่น้องกำลังกำลังไหลมากครับโอ้ ตอนนี้กำลังทุ่มกว่าๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ม่วนแล้วม่วนแล้ว ครับ หาหม้องนั่งหาหม้องนั่ง <coughs> มันบ่จื้นดอกมัน ฝนเซาตกแล้ว โอ้ พี่น้องมานั่งท่าแล้วโอ้สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอด
ไกลไปในกระมาเนี่ยบ้านเพิ่มคน
มาแต่ไสก่อแม่
มาที่บ้าน มาแต่สีชมพูจ้า อำเภอสีชมพูพุ่นน่ะ
โอ้สีชมพูโอ
จ้า
้
เขามัก
มาเบิ่งตั๋วแนวมันม่วนเนาะ
เขามักหลาย
อืม สุดยอดสุดยอด
พี่ก็ไปเบิ่งอยู่บ้านยังรอมันน่ะ ไปทุกหม่องทุกแกนแล้ว
อาพี่น้องเรามาหลายแล้วครับพี่น้องครับ โอ๊ยแม่เลานอนแล้ว
เอานอนผักบังลูก
เออนอนนอนนอน
เอาแบบว่าเฮ็ดเส้นขนาดไปผู้เวียงก็จื้นแล้วมานี่ยังมาโตเข้ามาอยู่นี่แหม
สุดยอด อืม ไคตั่วมันบ่จื้นบ่จื้นปานใดเดะอยู่นี่พอดี
ยังว่าเออ
พอดีพอดี
ว่า
พอดีอากาศเย็นเย็นสบายสบาย
ลำลำลำดีแม่เลยติดตามตอนนั้น
แม่นบ่ มื้อนั้นม่วนบ่มื้อนั้น
ม่วนตัวแม่อยู่ไกลใจให้กันแล้วจื้นเนาะผู้เวียงกันเนาะ
มื้อนี้มื้อนี้สอดแจ้งจ่างป่างมื้อนี้ มื้อนั้นแฮ่งพื้นเปียกเลยเนาะอันนี้มื้ออันนี้โอเค นอนฟังลำโต้ลมหนาววันนี้นะครับ หนาวลมหนาวบ่แม่นลมฝน เอามาปูอีก มันผืนหน่อยโพด เออ เอามาปูอีก
ซ้ำนี่พอดีแล้วกูยังไม่ได้นอนแหม
แม่นบ่ จักหน่อยลูกเต้นเพิ่นสิว่ายับเอาเอากันอีกเด้อนั่น
สิลูกเต้นอยู่ไม่ต้องได้นั่งดอก
แม่นบ่ ทุ่มครึ่งนะครับทุ่ม
เอาออกก็ออกเนาะมา
ทุ่มกว่านะครับผม วันนี้จวดจัดฟาดบึ้มครับผม อร่อยดี อร่อยดี เอ็มร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย ผู้บ่าวน้อยมาสองคนน่ะ บ่
ครับ
เก่งแท้วะ มาฟังลำ เพิ่นมักหมอลำเดะนี่เนาะ กินหยังน้อ
กินปลาหมึกจ้า
เอาเอากินกินแซ่บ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 ม่วนม่วน แม่น มันบ่แรงปานใดตั่วนี่
เจ้า สวัสดี
สวัสดีจ้า
จ้า
สอดแจ้งเด้อมื้อนี้
วัดแจ้งค่ะ
แจ้งนำ
สู้ๆค่ะ
แจ้งนำกันเด้อมื้อนี้แจ้งนำกัน อย่าลอยเมือปะกันเด้อ
เจ้ายางก่อน
อุ้ยพู้น
มื้อนี้มื้อนี้น้องหญิงให้เลขแล้วตัวใดเนาะค่ะ
บ่รู้คือกัน เลาอยู่กรุงเทพเดี๋ยวเลาก็มา นั่งเครื่องมาแล้วตอนนี้
อ๋อ
ไป อั่น หมอลำไอดอล บรรยากาศครับ
เดี๋ยวตาไปเฮ็ดหน่อยดอกมองเจ้าของนั่งหั่น ลาไปนั่งพุ่นเด้ออันนี้มันย้อนปิงมาได้ย่อบัดนั่นจังน้อยก็ย่างขี้ตม
เดี๋ยวไร เสียอุ๋งอิ๋งมีขายผม
บ่มี หมด
เพิ่นบ่เอามาขาย
เพิ่นหมด มันต้องกลับไปศรีสะเกษจั่งสิมี สั่งในเพจเอาตั่ว
โตจักบาท
สามร้อยยี่สิบ ในเพจเพิ่น
สู้ไส้
ว่าเพิ่นเอามาขายนำ
แม่นครับ ต้องรอบหน้า เพิ่นบ่ทันได้กลับบ้าน พี่น้องครับ บรรยากาศสดสดหน้างานนะครับผม มัง พู้นพี่น้องกำลังเริ่มเข้ามาครับ โอ้ ย่างได้อยู่ย่างได้อยู่ พู้นน่ะ ย่างได้อยู่ อืม บ่มีดอก พู้นพี่น้องกำลังหลั่งไหลเข้ามา ยอด โอ้ ป๊าด จารย์บาท เจ้าคือเหลืองคักแท้
เนาะ
เซิงเทื่อเดียวเหลืองว่าซั้น โอ้
เมื่อวานข้อยบ่ได้นอน
เลา
อาจารย์ปาชั่วมือนี่ดูเดือดมากเลยอ่ะ
เลิง เลา เลา อั่น อย่า เลาเหลืองหมดแล้ว เลาเซิงมื้อเดียว อย่าไปหาเฮ็ดเด้อมัน
เมื่อเดียว
อีเบียร์มันดูด
เรื่องใจระเบีย
เดี๋ยว มันดูดพลังคักปานนั้นติ
เอาโดดๆเที่ย
โอ้ ตายตายตาย
มาเป็นสักมาจะตั้งคืน
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พี่น้องข้างหน้าครับ เราต้องโชว์บัตรก่อน ต้องโชว์บัตร พี่น้องกำลังมาครับ โอ้ โอ้ หน้าประตู บรรยากาศหน้าประตูนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ